สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกระชัยลำเพลิน Official นะครับผม หลังจากถ่ายรอบเที่ยงให้พี่น้องเบิ้งตอนนี้คือรอบบ่ายบ่ายสองนะครับบ่ายสองครับพาไปเบิ่งเวทีพี่น้อง ว่าฮอดไสแล้วว่าฮอดไสแล้วโอ้ครับพี่น้องเวทีเฮาก็สวยงามนะครับผมก็สิได้มาพี่เนาะอันนี้อันนี้เต้นไผนี่ เธออ่ะ
เป็นโบ
อาแสดงออกมาเลยเต้นมาพี่เลย
อะไรอ่ะ
เต้นใหญ่สิออกมาเพราะมันใกล้เกิน
เขาจะเบี่ยงเหรอหรือว่าเขาจะ
ฮะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เขาน่าจะเอาขึ้นอย่างนั้นนะแต่ว่าจริงกายเว้นสันเล่น
เอาไปจั่งใด
ขึ้นอย่างนั้นเลย
ไม่รู้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นไม่เคยเบี่ยงมา
มันต้องมา
เออเพิ่นอาจจะเอาขึ้นแล้วนะแต่
มันต้องขยับมานี่อีก
แต่ว่า แน่ใช่นะ
เออบรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะครับ
ไม่แต่มันวิ่งได้อยู่แต่
ถ้ามันใกล้เกินไปเดี๋ยวมันเด็กอันอันนี้มันไม่มีที่วิ่งไง
ไม่เขาน่าจะเอามาตรงนี้
ใช่ มันต้องเอามา
นี่
ข้างรถตู้เลยนี่
เออเมื่อสามร้อยเขาเหรอสามสี่ร้อยเขาเหรอ
อิหยังอะ
ไปสูง
ขายของ
ขายหยังอะ
ขายลูกชิ้นขายตำบักหุ่งครับ
โอ้ยเบิดละสองร้อยเขาก็เอาแล้วซุมื้อนี่
เออเอาละได้สามร้อยเขาละเธอ
อืมกับบรรยากาศนะครับ ช่วงบ่ายๆครับ
มากางเต็นท์ลูก
เต๋าคันบ่อยากเสียนี่มาไว้ทางหน้านี่เต็นท์โบ้น่ะเพราะว่าเต็นท์มันต้องยับมาอยู่แล้วเนี่ยไว้นี่พอดีเลยนี่
ยัง
เออออกนี่เลยเชื่อพี่
มาเป็นตั้งน้ำครับ
โอ้ยคันฝนตกมันก็สินั่งให้น้ำไหลอยู่นี่บ่ฝนตกเขาก็เก็บเท่านั้นตั่วเนาะ
น้ำตกจากสันภูพานเนาะ
เออบ่ต้องเบิ่งจั่งใดเขาก็ยับมาหน้ารถตู้อยู่แล้วกับบรรยากาศนะครับผม สองขีดอ้ายรับบ่ไหว แต่สองใจรับบ่ได้ โอ้ น้ำเย็นมาแล้ว สุดยอดเลยครับ
ในสุภาพโภชนา พูดเอ็นที่นี่ น้ำเย็นๆ ตอนนี้เย็นเลย
โอ้ สุดยอด บรรยากาศครับ บรรยากาศช่วงบ่าย ต้องมา
ว้าย
แอบยิ้มเลย มีหมากสีดาก็เหรอกินคนเดียวนะ
ผมให้ดูมา
พู้น เป็นจั่งใดน้อผู้เฒ่าเฒ่าอยู่ทางพู้น บรรยากาศกำลัง อ่า ขอบคุณพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายสองนะ
กะว่าหลวงนี่หรอ
สองขีดอ้ายรับบ่ไหว แม่ครัวหัวป่า ใส่หลายแซ่บหลายก็คือชูรส อิหยังอีกคันต้วยต้วย
เออพี่น้องเอา
บ่เว้าหยังหลายฮะ ยายห่างห่อหนึ่งจบข่าว
จบข่าว
เออ
ห้าแดกดัก
ห่อหนึ่งห่าแดกดาก จบข่าว
ผ่านมาแล้วสามชั่วโมงผ่านไป
อุ้ย
มีอะไรเมื่อกี้ไหม
เราต้องมีแนวใส่บ่นี่
นี่เด้
โฟม โอ้ ใส่ถาดไปเลยบ่
ฮะเขาใส่ถาดเรามันยังบ่ได้ซื้อโฟม
เอาใส่ถาด โฟมกินใส่ไม่ได้หรอกมัน
อืม
ใส่ไม่ได้หรอก
<laughs>
<laughs> เอาเอาเอา เอาข้าวไปนำเด้อ เอาข้าวไปนำเด้อ จานเบิร์ดว่าข้าวไปนำ เดี๋ยวเราเราค่อยเอาตังค์มาซื้อน้ำเนาะ พวกโค้กเรากินคนละสามแก้วไปเลยเนาะ เรากินคนละสามแก้วเลยเนาะ
โทรศัพท์
อืม
แม่ครัวไม่ได้ทำอะไรนะนอนเฉยๆอืม
ไม่ทำนอนอย่างเดียวใช่ไหม ดูสิพี่น้อง
<laughs>
เอาชูรสหมด ตายห่าแล้ว
เม็ด
ลาออกเลยบ่จัดเปียกกินข้าวนำกัน
ครับผม
สามกำลังสิตำบักหุ่ง
ครับ
ฮึ
ตะหลิวตำบักหุ่งไหม
ในคู่ว่าซั่น
เอา
อันนี้ป่นอะไรนี่
คุณปลาทู
เอาแซ่บๆเด้อสามผู้ใดเกาะ
เอาหาเขาผู้ใดกินกับว่าเขามักผู้นั้น
เออ
ใส่จะนั่น
โอ้ยหล่อฮะหล่อแตกพอดี อันนี้เนี่ยโรงงาน แอล จี ป่ะ
ไม่ใช่ แอล จี ไม่ใช่ตรงนี้
อันนี้โรงงานอะไร
อีเจล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุรสหั่นเห็นว่าบ่แนมก็แนมอยู่เด้อสุรสหั่น
เอาวะ
เอาเอาเอาใส่ไปเลยนะ
เอาเนาะ
มี
ใส่อีกจะน้อยก็ได้
ใส่อีกหน่อย
มันยังตักใส่อีกเลย
ใส่อีกจะน้อยก็ได้
อิหยังเกาะ
ยังโอ้มันก็เหี่ยวอีดีล่ะ
เอาแซ่บๆเด้อเจ้
แซ่บเลย
คิดอยากว่าซั่นวะ
เอ้าเอ้ายังฮะ
อ่าหอยนั่นนี่อยาก
โอเคเทียนเขาก็บ่ได้ซื้อแต่เขาใส่ได้เลย
อากาศออกดี
อืมอืมพี่น้องครับ พี่น้องผู้ลางคนน้ำลายแตกนำผมเลยอยู่ในจอนะ
ตำส้มด้วยเนาะ
อ้าวก็บ่ได้สมปานนั้นเดะล่ะแน่
เอาก็ตำส้มเนาะ
เอาซะแม่ครัวคือจมดีแท้เป็นตาเลี้ยงโคกอยู่บ่นี่
จัก จักเป็นแม่ครัวจังไดดู
อืมโอ้เออๆเออพอพอซื้อให้เลากินอยู่
อืม ว่าเป็นตา
เออๆ
ว่าหันบ่ว่า
เอามาให้เลาเด้อแก้วหนึ่งหน่อยเด้อ
ว่าหันบ่ว่าจังซี่นะ
แม่นบ่สาม
อืม
ว่าอยู่
ว่าหัน
ปิ้นป้อนเนาะ
ว่าหันว่าคนละความเลย
ลูกทรยศ
ปลาร้าอะไรนี่
คือบ่ใส่อีกแหน่มันบ่นัวเดะหั้นน่ะ
เดี๋ยว ปลาร้าปากแดงกินเท่าช้อนแกงขี้ทั้งนั้น
ๆมีติ้งได้เหรอ
เออโอ้ยมันก็หลายโพดเด้อบัดนี้
ปลาแดกมันนัว
ก็เอาไปเข้าปั๊มน้ำมันไปเข้าห้องน้ำ
อืม อืมน้ำลายไหลพี่น้อง เอาถาดไปมันสิมีแนวล้างบ่ซั้น
เฮ้ยบ่เป็นหยัง ไปอาบน้ำถือไปอาบล้างมันก็ได้
อุ๊ย
อาบน้ำยี่สิบบาท
ป่นเราไม่ต้องเอาใช่ไหม
ไม่ต้องเอาหรอก
เนาะเต้นน่ะเข้ากลางซ้ำนั้นเลยแม่นบ่เต็นท์
แม่น
บ่ต้องยับอีกแม่นบ่
เอามากางจ้อใส่
อือบ่ต้องยับมาพี้อีกเดะมันติดเต็นท์ไอ้เตาเราบอกแล้วครับเอาออกเอาซิมแหม
ตอนนี้ก็เป๊ะอยู่แล้วเข้าใจปะ
นัวบ่พอดีบ่พอดีแล้ว
น้อยจะน้อยบ่
อือนัวอีกจักหน่อยเด้อป๊าดเผ็ดแต่สาม
ยังสวง
โอเคเลยบัดเอาข้าวไปนำเด้อเธอกินนำบ่นี่
อืม <laughs>
เอาข้าวไปนำแล้วก็เอาเงินไปซื้อน้ำอยากได้น้ำแข็งเด้เราขายบ่ล่ะซื้อกินดีกว่าโอ้สวยงามมากครับ
น้ำถังอยู่ดอกอันนั่นอาบน้ำถังจะให้มาอยู่
ไป
เดี๋ยวพาเราตั้งร้านน้ำรถรถอยู่
ครับพี่น้องหลังจากเจสามตำแล้วเราก็มาสันบัดนี้ตัวอันสันกับอันเต้านะครับโอ้ยตาจำพูดแซ่บบ่มันตำแซ่บเนาะ
บ่ธรรมดาอีสามนะ
หืออืม
โอ้คำเดียวรู้เรื่องเลย จือบ่
อืมครับอืม โอ้แซ่บ แซ่บบ่จำเริญ
ที่สุดเด้อ
หึ
โอ้ ว่าให้แกตำให้กินอยู่เนี่ย
ส่วงวะเลย ไม่ยอม ไม่ยอม เอาพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง แซ่บได้